สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตั้งใจฟังผมดีๆ นะฮะ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง ตื่นแล้วครับ ได้งีบไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะ ได้งีบไปประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว นี่ถือว่าเป็น EP 2 ก็ได้ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ย มันเป็นการสนทนา เป็นการดิว เป็นการคิดโปรเจ็คใหญ่ขึ้นมาโปรเจ็คหนึ่ง ถ้าไผบ่ได้ฟัง ให้พี่น้องย้อนไปฟังจากคลิปนี้แหละ ต่อจากคลิปเนี่ย ก่อนสิฮอดคลิปนี่นะครับ ถ้าทำได้ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ บ่ว่าแต่ดาราท่านหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าแต่ดาราหนึ่งท่านแล้วครับ บอสโจ โอ้ย อย่าเพิ่งเว้า <laughs> ไปเบิ่งคลิปแรกก่อน ไปเบิ่งคลิปก่อนสิมาคลิปนี้ บัดนี้นะฮะ คลิปนี้พี่น้อง โอ้ย ผมขนลุก ให้พี่น้องคิดตามผมเด้อนะครับ แล้วผมถามเนี่ย ให้พี่น้องพิมพ์เข้ามานะ เดี๋ยวบอสโจลาวสิมาอ่านนะครับ เดี๋ยวบอสโจเพิ่นสิมาอ่าน มันเป็นงานใหญ่ครับ มันเป็นงานใหญ่ ตามที่ผมเกริ่นไว้ก็คือ เป็นงานที่ไม่มีใครจัดมาก่อน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประเทศไทย ในโลกนี้เลย นั่นคือหยัง มีตติ้งแม่นบ่ครับ นี่ล่ะ พี่น้องได้ยินคำว่างานมีตติ้ง พ่อโจอุ๋งอิ๋ง พ่อลูกสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งมา แล้วกระแสน้องอุ๋งอิ๋งจาก FC แฟนคลับเยอะมาก เท่าตั้งแต่บอสโจนะ เกิดมาเลยก็ว่าได้ จนลาวย่างก้าวเข้ามาเป็นผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลาวยังบ่เคยพ้อปรากฏการณ์ FC แฟนคลับเยอะขนาดนี้ ลาวก็เลยมีความคิดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วว่านะครับ สิจัดมีตติ้ง แต่เนื่องด้วยฤดูกาลที่แล้วนะครับ เวลามันจั่นจ่อยอเข้ามานะครับ อันนี้คือผมเว้าเนี่ย เกิดจากการ ดิวโปรเจกต์คือกัน นี่คือโปรเจกต์ที่ 2 แต่ว่าโปรเจกต์นี้พี่น้องเคยได้ยินแล้วแม่นบ่ครับ เคยได้ยินแล้ว บอสโจเคยได้ยินที่บอสโจพูดแล้ว แต่โปรเจกต์แรกที่ผมบอกในคลิปก่อน บ่มีไผเคยได้ยิน แม้แต่ซ้อนุชยังบ่เคยได้ยินครับ เพิ่งได้ยินกันเลยเมื่อคืน นั่นล่ะ เข้าไปฟังเด้อ บัดนี้ โปรเจกต์มีตติ้งนี่ <coughs> ลาวอยากฮู้จั่งซี้ บอสโจลาวเว้ากับเฮียหน่อยเด้ นะครับ คือเฮียหน่อยแกเป็นคนไทย แล้วลาวมีหัวใจอีสาน ลาวมีหัวใจมักศิลปะนะครับ ลาวมักเบิ่งคน เคมีตรงกันครับ เว้านำกันเบิดสอดแจ้งได้ก็คือสอดแจ้ง เฮียหน่อยกับบอสโจนี่นะครับ เฮียหน่อยก็มักเว้าไอเดียเจ้าของ กับคนที่อยากฟังไอเดียลาว บอสโจลาวก็มักคิดไอเดีย แล้วก็ต้องการคน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ วิเคราะห์หรือว่าคนที่มีไอเดีย คนที่มองมันเป็นยังไง แล้วลาวก็นำมาประมวล ซึ่งมันเข้ากัน เคมีสองคนนี่ตรงกัน บอสโจลาวก็ได้สอบถามเฮียหน่อยครับ วางแผนกับเฮียหน่อย ไม่ใช่สอบถามครับ เป็นการดิว เป็นการ เขาเอิ้นว่าคอนแทคงานน่ะ เฮียหน่อยลาวมีความถนัด ลาวมี เขาเอิ้นว่ามีพาวเวอร์ในด้านนี้ มีพาวเวอร์ในด้านนี้ เพราะว่างานมีตติ้งเนี่ย มันเป็นงานที่ถ้าจัดขึ้นนะ ถ้าจัดขึ้นได้ มันจะเป็นงานแรกของวงการหมอลำ ฟังดีๆ เลยครับ นี่คืออันดับแรก มันยิ่งใหญ่แล้วครับ แล้วสองนะครับ เป็นงานประวัติศาสตร์ เขาจะจารึกไว้นะครับ ในวงการหมอลำ บอกได้เต็มปากครับ ไม่มีใครเคยจัด ถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจัดงานมีตติ้งอุ๋งอิ๋งพ่อโจ พ่อโจอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คืองานแรกของวงการหมอลำนะครับ นี่คือครั้งแรกของวงการหมอลำ นี่ บัดที่นี่ <coughs> เราเลยอยากสอบถามพี่น้อง เรื่องค่าบัตร เฮาว่าควรสิเป็นเท่าใดดี เนี่ย ผมก็เห็นเด้ก่อนหน้านี้ อุ้ย ผมว่าผมก็ขนลุกแฮงเลยว่ะ เอาอีหลีเด้ ผมบ่ได้เว้าเล่นเด้พุ้น เอาอีหลีครับ คือมันแบบว่า เราเนี่ยมองไปถึงจุดที่ว่า เหมือนเราอยู่ในงานน่ะ พี่น้องเข้าใจคำว่างานมีตติ้งบ่ เราเลยว่า เอ๊ะ ค่าบัตรเฮาควรสิเอาเท่าใดดีวะ คืองานมีตติ้งเนี่ย คือต้องการแบบ พี่น้องเข้าใจบ่ คล้ายๆ แบบศิลปินพบปะ FC แบบเอ็กซ์คลูซีฟ คือแบบใกล้ชิด คือแบบ คือเอิ้นว่าอะไรนะ เจาะจงหรือเป็นกิจกรรมที่พิเศษสุดๆ เนี่ย เป็นกิจกรรมที่พิเศษสุดๆ บัดทีนี้ก็เลยพากันเว้าพอคร่าวๆ บัดนี้ สัก 1,500 2,000 สตาร์ทอะ มันก็จะมีระดับ สิคือบ่ อิหยังจั่งใด นี่พี่น้องลองพิมพ์เข้ามาเลยนะครับ บัดทีนี้ อันนี้อันแรกเด้อพี่น้องอย่าลืมพิมพ์เข้ามา เดี๋ยวเรามาอ่านนะครับ บาดทีนี้ เราก็เลยเว้ากันกับเฮียหน่อย พี่น้องเอ้ย บอกว่าผมฟังผมก็ขนลุก ผมยังคิดภาพตอนเราเว้ากันอยู่เลยครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ตี 5 กับตี 5 ว่าสอดแจ้งกับสอดแจ้ง ถ้าสองคนนี้ได้เว้ากันเนี่ย เมื่อบาดนี้เราก็เลยเว้าว่า ในงานมีตติ้งนี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดเพื่อเป็นการตอบแทน เพื่อเป็นการตอบแทน FC เพื่อเป็นการที่ให้ FC ได้เห็นโชว์ใหม่ๆ บ่แม่นโชว์แบบหน้าเวทีเด้ โชว์แบบ เช่น มีเซอร์ไพรส์หยัง ศิลปินดังนะครับ หรือ FC จะได้อะไรบ้างจากงานมีตติ้งนี้นะครับ ผมก็เลยเว้าหยอก ผมก็เลยเว้าหยอกบอสโจกับเฮียหน่อยว่า โอ้ย บอสครับเฮียครับ คือบอสโจรู้อยู่แล้ว โอ้ เฮียครับ แค่พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย คุยกันหยอกกันเล่นเนี่ย สไตล์พ่อลูกเนี่ย FC ยังยิ้มตามเป็นแสนเป็นล้านเลยครับเฮีย เฮียหน่อยลาวก็เลยตบปากรับคำเลยครับ ถามว่าแม่นอีหลีบ่ครับ คลิปไหนก็ตาม พี่น้องสิ่งที่ต้องการคือพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเว้าเล่นเว้าหยอกกวนกัน อุ๊ย พ่อโจ เห็นผู้สาวอีกแล้ว หนูสิบอกแม่นุช นี่ พ่อนนท์ หนูสิบอกแม่บี นี่คือความ เขาเอิ้นว่า มันเป็นความใสซื่ออะ ไม่ต้องปรุงแต่ง แล้วตอนเนี้ยเฮียหน่อยเนี่ยตกอุ๋งอิ๋งมาก ภาษา FC เขาจะว่าตก ก็คือหมายความว่าตกหลุมรักเอ็นดู ตกความเป็นอุ๋งอิ๋ง เฮียหน่อยแล้วว่า ผมไม่ใช่คลั่งไคล้นะ แต่ผมอยู่ใกล้แล้ว ผมมีความสุข เพราะเด็กคนนี้ไม่เคยปล่อยพลังงานลบให้ใคร ตั้งแต่รู้จักมา ผมไม่เคยเห็นเขาปล่อยพลังงานลบให้ใคร ถามว่าจริงบ่ เนี่ย เอาพิมพ์มาเลย ผู้ใดว่าบ่จริงเอา จริง จริงครับ ตลอดระยะเวลา 7-8 เดือน อย่างกับเดือนที่ 9 แล้ว ไม่มีแม้แต่สักวันเดียว ที่น้องอุ๋งอิ๋งด่าใคร ไม่มีแม้แต่สักวันเดียวที่น้องอุ๋งอิ๋งไปนินทาใคร ไม่เคยมีครับ ไม่เคยมี แล้วมันตรงกับคอนเซปต์เฮียหน่อย แล้วก็จะอยากจะทำให้หมอลำเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ คือกันกับงานที่เพิ่นจัดอยู่ขอนแก่น เห็นบ่ หมอลำอ่ะ รวมหลายคณะ มันดีเด้พี่น้อง มันดีนะครับ แล้วที่นี่ เพิ่นก็พากันเว้า เฮาสิมีอิหยังให้ FC โอ้ย เว้าหลายบ่ได้ เว้าหลายบ่ได้ อีหลีครับ มันจะเกิดขึ้นครับ มันจะเกิดขึ้น นี่คือแบบจริงๆ จังๆ เลย ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงคุยกันแค่ไอ้เรื่องมีตติ้งเนี่ยครับ เฮียหน่อยเราบอกว่า จัด ผมจัด ผมจัด เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ เนี่ย ฉะนั้น FC แฟนคลับนะครับ ฉะนั้น FC แฟนคลับ ทั่วโลกเลย ถ้านะครับ ถ้าจับตามองว่ามันจะเกิดขึ้นวันไหน นี่ มันจะเกิดขึ้นช่วงไหน ตอนนี้เฮียหน่อยไปคิดแผนมาแล้วครับ คือไปวางแผนแล้ว คือวางเป็นแผนงานแล้วนะครับ แล้วบัดนี้ หัวบอสโจบัดนี้นะครับ บอสโจจะเป็นคนยัดนะครับ จะเป็นคนยัด ยัดลงไปในแผนงานน่ะนะครับ ยัดไอ้ เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะฮึ พวกว่าในงานจะมีอะไร มีใครบ้าง นี่ เราสิเอาแบบเต็มที่อ่ะ <coughs> เราสิเอาแบบพวกดาราลูกทุ่ง หาอะไรก็ได้นะครับ ที่มาเซอร์ไพรส์ เนี่ย ผมว่าบัตร 2,000 ก็มีคนซื้ออีหลีครับ แล้วจะเปิดขายบัตรล่วงหน้า 3 เดือน นี่คือคร่าวๆครับ 3 เดือนล่วงหน้า 3 เดือน ฉะนั้น เก็บเงินไว้เลยเฮา แล้วสถานที่ นี่ผมถือบอกให้ฟังดี สถานที่คร่าวๆ เราอยากสิเป็นจั่งซี้เลย ผมบอกแล้วครับ เมืองทองธานี เชลเลนเจอร์ฮอลล์ หรือไบเทคบางนา ตอนเนี้ยเฮียหน่อยเลยว่า บอส ไบเทคบางนาดีไหม คือพุ้นล่ะครับ คิดเบิ่งเอา บ่แม่นน้อยๆ ผมบอกแล้ว ทำอะไรเราต้องทำให้ใหญ่พุ้นนะ โอ้ย ผมเห็นมันก็ขนลุก คือเพิ่นเว้าเนี่ย คือหลับตาไปเนี่ย เหมือนตัวเองอะอยู่ในวันที่จัดงานแล้วครับ วันที่จัดงานแล้ว เนี่ย นี่คือบทสนทนาสาระสำคัญโปรเจกต์ยักษ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน สำหรับสาวน้อยเพชรแพง พ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง จะมีโปรเจกต์มีตติ้งครั้งแรกในประเทศไทย ในโลกเลยก็ว่าได้ วงการหมอลำ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ มื้อแลงนี้นะ <coughs> เล่นอยู่ตลาดฉลองกรุงครับ ซอย 29 ข้างปั๊มคาลเท็กซ์ ลาดกระบัง กทม. ไปเป็นกำลังใจกันได้นะครับ เมื่อคืนผู้ใดอยู่ทันเลิก ทันเต้ยลา ก็ได้เสื้อไปหลายโตนะครับ เสื้อที่ผมเฮ็ดอะเนาะ เสื้อสีขาว ตัวหนังสือสีแดง นี่นะครับ ไปพบพ้อกันอีก ผู้ใดใส่เสื้อสาวน้อยเพชรแพงไป เสื้อสีขาวที่ออกจากวงเพิ่น แล้วไปในงาน แล้วเจอผม ถามผมเบิ่งว่าเสื้อผมยังบ่ ถ้าเสื้อผมเหลือ ได้เลยนะครับ หรือผู้ใดเข้ากลุ่มปิด แล้วไปยังไปเบิ่งในงาน ได้เลยครับ ผมบ่ได้เฮ็ดหลาย ผมต้องขอโทษที่บ่ได้สามารถที่แจกให้ได้ซุคนนะครับ เนาะ พี่น้องสงวนไปนะครับ เอาตามกำลังที่เฮาเฮ็ดได้นะครับ คลิปต่อไปสิมีอิหยังมาเว้าจาสู่พี่น้อง อย่าลืมพลาด นี่คือข้อเท็จจริงที่ได้รับการ เขาเอิ้นว่าอนุญาต จากบอสโจว่ามาสามารถเว้าสู่พี่น้องฟังได้ แล้วอย่าลืมคำถามที่ถามไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆ ต้นคลิป บัตรควรสิเป็นเท่าใดดี สถานที่ควรสิเป็นหม่องใด พิมพ์เข้ามาครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน เดี๋ยวส่งต่อให้บอสโจ แกจะได้นำไปประมวล นี่คือสิ่งที่ FC ต้องการ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อาจจะยาวแน่นะครับเด้อ